วัสดีครับทุกท่านนะครับ พอดีผมครับได้ซื้อหนังสือมาจากเซเว่นนะครับ ที่มีชื่อว่าคดีอาถรรพ์นะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับ คดีสะเทือนขวัญของชาวไทย มีมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน และแต่ละคดีก็ทั้งสยองและอาถรรพ์ เพราะคดีเหล่านั้นเป็นคดีเกี่ยวกับการฆ่าคนนะครับ มีคดีสะเทือนขวัญประชาชนที่เกี่ยวกับการฆ่าข่มขืน หลายคดีที่สยองขวัญคนไทยทั้งประเทศนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะเล่าก็คือนะครับ บุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ นะครับ มา เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังก่อนครับ ประวัติบุญเพ็งหีบเหล็ก บุญเพ็งหีบเหล็กเป็นฉายาของนายบุญเพ็ง ซึ่งเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมมาในสมัยรัชกาลที่ 6 นายบุญเพ็งเกิดปีขาลที่เมืองท่าอุเทน มณฑลอุดร บิดาเป็นชาวจีน ส่วนมารดาเป็นลาว คนไทยภาคกลางยังคงเรียกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าลาว นายบุญเพ็งได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่อายุ 5 ขวบ โดยอาศัยอยู่กับตาสุขและยายชื่อเพียร เดิมนายบุญเพ็งเป็นพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองนนทบุรี เนื่องจากพระบุญเพ็งเป็นพระที่มีลูกศิษย์มากมาย ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย จึงทำให้นายบุญเพ็งมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงเหล่านั้น ต่อมาเกิดโลภมากในทรัพย์ จึงได้ฆ่าผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนี แล้วนำศพไปยัดใส่หีบเหล็ก แล้วนำไปถ่วงน้ำถึงเจ็ดครั้ง ผู้คนจึงเรียกเขาว่าบุญเพ็งหีบเหล็ก เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานแล้วถึง 95 ปี ในรัชกาลที่ 6 บุญเพ็งเป็นพระนอกรีตที่ถูกจับสึก เพราะว่าทำผิดวินัยสงฆ์ ต่อมาตั้งตนเป็นอาจารย์มีคาถาอาคม ทำเสน่ห์เมตตามหานิยมให้ผู้ที่เชื่อในเรื่องของคุณไสยและลงมือสังหารเหยื่อ ผู้เคราะห์ร้ายคนแล้วคนเล่า เพียงเพื่อต้องการทรัพย์สินสมบัติมาเป็นของตน โดยอำพรางคดีด้วยการหั่นศพใส่หีบเหล็ก ในที่สุดวิญญาณอาฆาตเหล่านั้นก็แสดงอาถรรพ์ให้ทุกคนได้เห็น จนในที่สุดนายบุญเพ็งก็ถูกจับ เพราะศาลตัดสินประหารชีวิตด้วยการตัดหัว นอกจากเขาจะมีรูปร่างอ่อนแอน เขายังมีกิริยานอบน้อม เจรจาพาทีไพเราะจนสาวๆทั้งหลายทอดสายตาให้ วิชาที่นายบุญเพ็งเรียนมาเป็นวิชาที่ไม่มีใครคุ้นใครเห็น ตาสุขยายเพียรตระหนักดี แกคอยห้ามปรามต่างๆนานา แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจจากนายบุญเพ็งเท่าที่ควร นายบุญเพ็งเป็นคนไม่เอาไหน จากการงานไม่อยากทำ โดยปล่อยให้ตายายไปทำงานตามประสา ส่วนตัวเองกลับสนใจวิชาทางด้านไสยศาสตร์เวทมนต์ และได้ไปขอเรียนวิชาอาคมกับตาไป สัปเหร่อวัดไผ่เคาะ ผู้มีวิชาดีทางกำจัดภูตผีปีศาจ ทำเสน่ห์ยาแฝดและหมอดู นายบุญเพ็งเรียนจบครบหลักสูตรวิชาไสยศาสตร์ ต่อมาเขาได้เติบโตเป็นหนุ่มผู้ถูกตายายดุด่า ห้ามปรามไม่ให้เรียนวิชาไสยศาสตร์ เขาจึงทนไม่ไหวและมุ่งหน้าเข้าสู่บางลำพูที่บางกอกหรือกรุงเทพ มาตั้งสำนักหมอผีอยู่ในสวนใกล้คลองบางลำพู เปิดสำนักดูหมอสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต รับทำเมตตามหานิยม เสน่ห์ยาแฝดและไสยศาสตร์ ซึ่งขณะนั้นมีคนแวะเวียนมาหามากมาย เมื่ออายุ 20 ปีได้บวชเป็นพระภิกษุที่วัดเทวราชกุญชร แต่เพราะประพฤติตนไม่ดีจึงถูกขับไล่ออกจากวัด และมาขอจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทวราชราม ซึ่งในตอนแรกเจ้าอาวาสไม่ยอม แต่บุญเพ็งสัญญาว่าจะประพฤติดี เจ้าอาวาสจึงยอม เป็นเวลา 9 ปีที่นายบุญเพ็งเป็นพระภิกษุพระในพุทธศาสนา ตลอดระยะเวลาที่ครองผ้าเหลือง พระบุญเพ็งเป็นพระที่ประพฤติแต่กิจไม่พึงควร ล่วงอาบัติหลายประการ อาทิ ดื่มสุราและเล่นการพนัน ก่อการไม่สงบร่วมกับพรรคพวกในวัด และถูกจับสึกในที่สุด แต่ก่อนสึกนั้น คริสต์ศักราช 2460 ถึง คริสต์ศักราช 2661 กลางสมัยรัชกาลที่ 6 นายบุญเพ็งได้ก่อคดีฆ่าคน การยัดศพใส่หีบเหล็กถ่วงน้ำสองศพเพียงสองคนเท่านั้น คือนายล้อมและนางปริก โดยทั้งหมดฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ เพื่อเอาเงินไปซื้อสุรามาดื่มกัน และไปเล่นพนันในวัด เชื่อถือว่าเป็นพระภิกษุที่ประพฤติชั่ว ไม่สมควรจะอยู่ในร่มเงาของศาสนา หีบที่ใส่เหยื่อรายแรกได้ลอยไปตามน้ำ และก็ปรากฏขึ้นเมื่อปลาย พ.ศ. 2560 พบโดยชาวบ้านที่หากินด้วยการงมกุ้งตามแม่น้ำลำคลอง เมื่อเปิดหีบออกมาดูก็พบศพชายคนหนึ่งบรรจุอยู่ในนั้น ทราบภายหลังว่าเป็นนายล้อมพ่อค้าเพชรพลอย จากการสืบสวนพบว่าของมีค่าติดตัวได้หายไป จึงทราบว่านี่เป็นการฆ่าชิงทรัพย์ ต่อมาไม่นานเวลาใกล้ค่ำของวันที่ 12 มกราคม 2461 ชาวบ้านย่านวัดไทรม้าจึงจังหวัดนนทบุรีผู้หนึ่ง ก็พบหีบใบหนึ่งลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัด เมื่อช่วยกันกับชาวบ้านอีกคน ซึ่งลากหีบขึ้นมาเปิด ผู้คนที่มาดูต่างตะลึง ในหีบมีศพผู้หญิงถูกมัดมือมัดเท้า นั่งยองๆ ใส่อยู่ในหีบนั้นใบนั้น พร้อมมุ้งคลุมศพและก้อนหินอิฐถ่วงหีบศพแปดก้อน นะครับ ก็ฝากติดตามเลยนะครับ ติดตามในตอนที่ 2 นะครับผมเนาะ คดีนายบุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าต่อนะครับผม